Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the US, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคนพอดีตัวเองได้ไปอ่านบทความของที่ปรึกษาทางการเงินท่านหนึ่งซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของมหาเศรษฐีแบบรวยโคตรๆเลยอะทุกคน แล้วเขาบอกว่ามันมี 6 อย่างอะที่ หรือว่า 6 เคล็ดลับเนี่ยที่ มหาเศรษฐีพวกเนี้ย เขาทำเหมือนๆกันมีเหมือนๆกันวันนี้ก็เลยอยากจะเอาไอ้ 6 อย่างเนี้ยมาฝากทุกคนเนาะเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับใครที่ ต้องการมีอิสรภาพทางการเงิน ตัวเรารู้สึกว่า เนื่องจากว่าโตมาจากเมืองไทยเนาะไอ้สิ่งที่ 6 อย่างเนี้ยมันอาจจะ ไม่ค่อยได้ยิน มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คน อันแรกอะคือยิ่งให้ยิ่งได้ทุกคน เขาบอกว่า ตอนแรกตัวเองก็สงสัยนะ เอ้ยทำไมถ้าเราแบบยิ่งให้มันถึงยิ่งได้ใช่ไหม เขาบอกว่าอย่างถ้าเกิดเราทำธุรกิจเนี่ย แล้วเราอะ ใจดีกับลูกน้อง สนับสนุนลูกน้องทำให้เขามีความสุข ไม่ใช่เฉพาะเรื่องแค่การเงินนะ แต่ว่าดูแลลูกน้องในหลาย ๆ อย่างแบบ being generous อะทุกคน เขาบอกว่า หรือว่ากับ ลูกค้าของเราก็ตามเนี่ย เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะ open doors ให้กับเราเยอะมากโดยที่บางครั้งเนี่ย แค่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีหรือแค่มี marketing ที่ดี เขาบอกว่าอย่างถ้าเราใจดีกับลูกน้องเนี่ยเขาเนี่ย loyal กับเราหรือว่าให้ใจกับเราเนี่ยเขาก็จะตั้งใจทำงานมากขึ้น อยู่ทำงานกับบริษัทได้ยาวนานมากขึ้น ซึ่งก็จะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตมากขึ้น ถ้าเราใจดีกับลูกค้ามากๆเนี่ยมันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากซื้อของของเรา ต่อไปต่อไปอีกเรื่อยๆ จิตวิทยานะเขาจะเรียกอันนี้ว่า emotional ROI ทุกคน return on investment บอกว่าการให้ด้วยความรู้สึกที่ดีเนี่ยมันได้รับผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบของความจงรักภักดี การที่เราได้โอกาสแล้วก็ชื่อเสียงของเราในระยะยาว อันที่สองเนี่ยถ้าเรามาจากเมืองไทยเราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้มัน แปลก เราอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงสิ่งนี้ เพราะว่า เรามาจากเมืองไทยแล้วเราทำงานงานงานเราไม่เคยสนใจสุขภาพ แต่ว่าคนรวยเขาบอกว่า can only go As far as your health allows ความว่าเราก็ไปได้ไกลเท่าที่สุขภาพเราอำนวยนั่นแหละ เพราะว่าถ้าวันนี้เราถึงแม้ว่าเราจะหาเงินแล้วเป็นคนรวยขึ้นมา แต่สุขภาพเราแย่เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะมีความสุขกับการใช้เงินนั้นได้ แต่ว่าถ้าตอนนี้เรายังไม่รวยแต่เราทำงานไปเรื่อยๆ วันหนึ่งสุขภาพของเรามันไปไม่ได้ การหาเงินนั้นมันก็ต้องจบลงทุกคน อันนี้ตัวอย่างเนี่ยก็ดูอย่างแฟนเนาะ ตอนนี้แฟนเนี่ยไม่สบายทำงานไม่ค่อยได้ เขาก็ไม่สามารถออกไปหาเงินได้ เขียนน่ะเขาบอกว่าลูกค้าเขารวยๆเนี่ยนะเขาจะดูแลสุขภาพสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย คือเขาจะจ้างเทรนเนอร์เขาจะกินอะไรอย่างดี เพราะเขารู้ว่าถ้าร่างกายเขาพังอะทุกอย่างที่เขาสร้างมามันก็ไม่มีค่า โยคลินิกเขาบอกว่าไอ้ความเครียดเรื้อรังที่เรามีเนี่ยนะมันจะเป็นบ่อเกิดของโรคหลายๆโรคเลยอะมันอยู่เมืองไทยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราแค่แบบทำงานให้มันเยอะที่สุดหาเงินหาเงินหาเงินแต่ว่าสุขภาพที่มันเสียไปเสียไปแล้วด้วยอายุที่เริ่มมากขึ้นอะทุกคนมันส่งผลทีหลังเนาะเราก็อย่าลืมคิดว่าถ้าวันใดวันหนึ่งอะร่างกายของเรามันพังขึ้นมาสิ่งที่เราหามาทั้งหมดอะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วก็เราอาจจะต้องหยุดทำงานเร็วกว่าปกติแล้วเราก็จะได้เงินน้อยกว่าที่เราควรจะมีนะทุกคนอย่างคนที่เขาสุขภาพดีระยะยาวเนี่ยเขาอาจจะหาเงินได้ถึงเกษียณเลย60 65หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราสุขภาพแย่อะคือเราทำงานเครียดมากๆพยายามหาเงินบางทีเนี่ยมันจะต้องมี component ของการกินเหล้าเพื่อผ่อนคลายหรืออะไรแล้วสุขภาพเราเสียไปเรื่อยๆความเครียดเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องหยุดทำงานแบบสุขภาพพังอะอย่างแฟนเนี่ยยังไม่ถึง40เลยเนาะสุขภาพแกพังไปแล้วอะเราอาจจะต้องหยุดทำงานแค่ตรงนั้น มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหาเงินในระยะยาวได้เนาะถ้าเราเปรียบเทียบกับว่าชีวิตเรามันก็เหมือนการวิ่งมาราธอนน่ะทุกคนการวิ่งมาราธอนเนี่ยเราต้องคิดถึงระยะยาวด้วยเนาะแต่ว่าตอนที่ตัวเองอยู่เมืองไทยนะเราเหมือนเป็นนักวิ่ง sprinter อะทุกคนคือเราแบบออกมาจบมาแล้วต้องทำงานหนักคือเราก็ถูกสอนให้เป็นอย่างนั้นน่ะต้องทำงานหนักหาเงินในทันทีแต่ไอ้ความเหมือนร่างกายมันได้จดบันทึกไว้แล้วนะว่าแบบฉันกินเหล้าเยอะฉันเครียดฉันทำงานหนักทำงานตลอดเวลาเนี่ยมันมาสะสมอะซึ่งตอนนี้แบบ40กว่าเนี่ยเราเริ่มรู้สึกได้แล้วว่าแบบร่างกายมันไม่ไหวเนาะต่อมาคือ never stop learning ทุกคน คนรวยๆเขาจะไม่หยุดเรียนรู้เขาจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ตลอด 73% ของ คนอเมริกันที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย คนที่มีการศึกษาสูงเนี่ย เขาก็ยังเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะของผู้เขียนคนนี้ที่รวยมากๆเลยอะขนาดเขารวยมากๆ แล้วเขาก็มีที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะ เขาก็ยังเรียนรู้เรื่องการเงินด้วยตัวเอง เขาเชื่อว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องการเงินเนี่ย เขาสามารถ control future ของเขาได้เอง อย่างหนึ่งอะการที่เรามาอยู่อเมริกาเนาะ ถ้าเรามีความเข้าใจด้านภาษา ด้าน การเงิน ด้านการลงทุน ด้านกฎหมายเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย มี anxiety ที่ลดลงอะทุกคน เราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคตเนาะ และที่สำคัญเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นเราก็จะสามารถที่แบบยืนบนลำแข้งของตัวเองได้ เราไม่ต้องไปพึ่งใครแบบ 100% อะขอแชร์ประสบการณ์ดีกว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะ ตัวเองก็ไม่ค่อยได้ทำงานเยอะเนาะ แล้วก็ แต่ว่าก็ขี้เกียจทำบัญชีอะทุกคน คือตัวเองมีความรู้ทางด้านบัญชีพอสมควร แต่ว่าแบบขี้เกียจใช่ไหม ก็เรามี CPA อยู่แล้วว่าเรามีคนทำบัญชี เราก็เลยปล่อยให้เขาทำ แล้วเขาก็ส่งภาษีไป แล้วเขาก็ อีเมลมาบอกว่า เฮ้ย you อะติด เงินภาษีอีก ที่จะจำเป็นต้องจ่ายเพิ่มนะ หลังจากจ่ายไปแล้วอะ อีก 300,000 บาท เราก็เฮ้ย ฉันไม่ค่อยได้ทำงาน ฉันหาเงินได้เยอะขนาดที่จะต้องไปจ่ายเพิ่มอีกเหรอ เราก็กลับมาดูบัญชีตัวเอง ดียังโชคดีที่ดูบัญชีตัวเองเป็นนะ แล้วเราก็ พบว่ามันมี error ทุกคน คือ เขาอะลง บัญชีให้ผิดทำให้มันรายได้มันเกินจริง เนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้เองอะเราก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก 300,000 อันต่อมาแน่นอนต้อง avoid lifestyle inflation ทุกคนหรือว่ายิ่งหาเงินมากก็ยิ่งใช้เงินมาก อันนี้หลายคน ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ้ยทำไมคนอเมริกันที่เคยพูดไปว่าทำไมคนอเมริกันถึงจนใช่ไหมแล้วหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าแบบมันเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยก็คือคนอะเมื่อเราหาเงินได้เพิ่มเราก็รู้สึกว่า เอออันนี้ฉันก็ซื้อได้คือของมันก็ต้องดีเพิ่มอย่างตัวเองก็เป็นนะเมื่อก่อนไอ้ตอนแรกๆอะ คือเราไม่มีเงินใช่ไหมเราก็อาจจะรองเท้า5บาท10บาทก็ใส่ได้แต่พอเราเริ่มมีเงินเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้า100บาทฉันก็ซื้อได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราแบบ ถ้าเราคิดไม่ได้อะ ยิ่งเราหาเงินเพิ่มขึ้นอะ100ก็อาจจะต้องเป็นพันก็อาจจะต้องเป็นหมื่นเมื่อก่อนกระเป๋า10-20บาทก็อาจจะต้องเป็น โค้ชรวยขึ้นก็อาจจะเป็นหลุยส์วิตตองเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราซื้อได้ถ้ารวยขึ้นไปอีกเราอาจจะเฮ้ย Hermès ฉันก็ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย มี lifestyle inflation แบบนี้คือบางทีก็เอ้ย มีเงินแล้วซื้อรถใหม่ดีกว่าหรืออะไรแบบเนี้ยเขียนเขาบอกว่าลูกค้าเขาอะที่รวยๆนะ บางทีก็คือยังขับรถเก่าๆแล้วยังกินข้าวที่บ้านอยู่เลย เพราะเขารู้สึกว่าถึงเขาจะซื้อของหรูๆอะไรได้ทุกวัน แต่คือของหรูๆบางทีมันเหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น ซึ่งเขาว่าไม่จำเป็นคนรวยจริงๆ ไม่จำเป็นต้องมาอวดรวยอย่างเงี้ย Federal Reserve เนี่ยเขาก็บอกว่า 40% ของคนอเมริกันเนาะไม่มีเงินเก็บฉุกเฉินเลยอะแม้แค่ 400 เหรียญ ซึ่ง 400 เหรียญเนี่ยถ้าหมาป่วยทีนึงอะมันก็แทบจะ cover อะไรไม่ได้แล้วเนาะ มันก็เพราะว่าอย่างนี้แหละทุกคนคือหมดไปกับไลฟ์สไตล์ที่พยายามดูรวย แทนที่จะรวยจริงๆ ด้วยความคิดที่ว่าเอ้ยบางทีเราทำงานเหนื่อยเนาะเราก็อยากเปย์ตัวเอง เราอยากให้รางวัลตัวเองอะมาสำคัญมากแล้วก็น่าสนใจมากๆ Financial freedom เนี่ย comes from what you own, not just what you earn คือคนเขียนเขาบอกว่าลูกค้าของเขาหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าแบบถึงจะหาเงินได้แบบเยอะมากๆเนี่ยบางทีเสียภาษีแพงไป จ่ายซื้อบ้านหรูไป แล้วก็ใช้เงินฟุ่มเฟือยเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่มีอิสรภาพทางด้านการเงินอยู่ดี แล้วถ้าใครเนี่ยทำงานโดยที่ต้องใช้แรงงานของตัวเองเนี่ยเพื่อออกไปทำงาน ถ้าวันนี้เราไม่ออกไปทำงาน เราหยุดไปทำงานเมื่อไหร่เนี่ยรายได้ของเราคือศูนย์ทันที เพราะเราใช้แรงงานตัวเอง คืออันเนี้ยเขาก็อยากจะเน้นว่าคนเราเนี่ยนะมันต้องมีการลงทุนเพื่อให้มี passive income ทุกคน passive income เนี่ยก็มาจาก what you own ไม่ใช่ว่าเอาตัวเองออกไป earn ไปทำงาน what you own ก็คืออย่างเช่นถ้าเรามีหุ้นที่มันได้ปันผลใช่ไหมเราก็อยู่เฉยๆมันก็มีปันผลมา หรือว่าเราอย่างมีอสังหาหุ้นสังหาอย่าง REIT ซึ่งมีปันผลส่วนใหญ่เป็นรายเดือนบางทีก็เป็นราย quarter อย่างเงี้ยมีบ้านเช่าอะไรเงี้ยคือสิ่งที่เรา own เราเป็นเจ้าของช่วยสร้างอิสรภาพให้เราอย่างแท้จริง แล้วอันนี้มันเป็นหลาย ๆ อย่างอะที่คนรวยเขาทำกัน US Census Bureau เนี่ยเขาก็บอกว่าคนที่มีทรัพย์สินที่มันสามารถสร้าง passive income ให้ได้แบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเกษียณแบบสบาย ๆ มากกว่าคนที่รายได้ประจำอะเนาะถึง 4 เท่าเลยทีเดียว สุดท้ายก็คือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะพึ่งเฉพาะตัวเองได้ในการที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จ คือถ้าหลาย ๆ คนเนาะเรียนบริหารธุรกิจก็คงจะรู้ว่า การที่เราทำธุรกิจเราก็ต้อง delegate หรือว่าให้คนอื่นไปทำด้วย ซึ่งบางทีอะอย่างตัวเองเป็นเจ้าของ small business กับแฟนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนะ โดยเฉพาะแฟนที่เขาเป็นเชฟใช่ไหม เวลาที่จะให้ลูกน้องทำอะไรอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ perfect อะเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าการที่เราไม่ให้ ลูกน้องได้ไปทำมันก็ไม่สามารถขยายกิจการหรืออะไรอย่างนี้ได้นะทุกคน คนเขียนเนี่ยเขาก็บอกว่าลูกค้ารวยๆของเขาเนี่ยเขาเรียนรู้ที่เขาจะปล่อยวางปล่อยให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะเขาจะโฟกัสในสิ่งที่เขาเก่งแล้วเขาก็ไปหาทีมมาช่วย บางทีแล้วเรารู้สึกว่าอย่าง ถ้าเรามาสร้างธุรกิจอะไรใหม่ๆอ่ะจาก เราอย่างเราเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่มีเงินมาก่อนใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไร ด้วยตัวเองหมดมันจะได้แบบเงินมาอยู่ที่เราเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงก็คืออย่างนั้นอะมันทำให้เรา burn out ทุกคนมันเหนื่อยเกินไปแล้วก็เราก็ขยายธุรกิจไม่ได้อย่างตอนเนี้ยตัวเองอะเห็นได้ถึงความแตกต่างเลยอะคือ ใช้มานานแล้วล่ะไอ้บริการ เขาเรียกว่าเป็นเลขาที่เป็นออนไลน์อะทุกคนคือเขาก็จะมาช่วยจัดการเรื่องตารางงานให้ เขียนอีเมลตอบลูกค้าโทรศัพท์หาลูกค้าอะไรให้พอเรามีคนมาช่วยแบบเนี้ยเรารู้สึกแบบ สบายใจมากขึ้นอะคือจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็ยังไปได้นะ แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงว่าลูกค้าจะมีคนตอบไหมอะไรไหมเพราะเขาสามารถทำงาน ด้วยตัวของเขาเองได้ถึงแม้มันจะไม่ perfect เนาะแต่ว่า คือจริงๆเราก็ต้องรู้ว่าบางทีทุกอย่างมันไม่ต้อง perfect อะแค่มันไม่แบบ แย่จนเกินไปแบบลูกค้ารับไม่ได้หรืออะไรแบบนี้มันก็ เราก็ต้องปล่อยวางแล้วพอทำเป็นแบบนี้นะมันสุขภาพจิตโคตรดีขึ้นแบบเยอะมากไม่ต้องมากังวลบางที เรา เป็นเจ้าของ small business เนี่ยมันมีความเครียดค่อนข้างเยอะนะมันมี anxiety เกี่ยวกับ สิ่งที่เราไม่ถนัดอะ เยอะอันนี้บางทีไอ้ความรวยที่แท้จริงอะทุกคนมันไม่ได้แค่ว่า หาเงินได้เยอะมีเงินเยอะเนาะแต่มันคงจะเป็นการมีอิสระที่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะได้ใช้โดยที่เราไม่ต้องกังวลถึงวันพรุ่งนี้เนาะ เพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินที่ดีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends and subscribe for more. I'll see you in the next one.